อัสสลามุอะลัยกุมครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมมีน้องเนี่ยส่งมาเขาส่งมาเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าไอ้โพสต์เนี่ยมันกำลังแบบได้รับการแชร์แบบกว้างขวางมากในหมู่ของมุสลิมที่อยู่ต่างประเทศ ก็ได้มีการแชร์กันต่อๆไปเนี่ยเยอะมากน้องเขาก็เลยอยากรู้ว่าผู้หญิงคนเนี่ยที่เขาถือข้อความที่อยู่บนไวท์บอร์ดเนี่ยมันแปลว่าอะไรทำไมมุสลิมเนี่ยถึงแชร์กันเยอะจังโดยก่อนอื่นเลยนะครับผมจะต้องขอบอกกับทุกคนนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้คนเก่งภาษาเลยนะเว้ยตั้งแต่ผมเรียนอนุบาล1จนถึงปวส2เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เคยได้เกินเกรด3เลย ได้เกรด3เกรด2มาก็ไม่ได้เพราะคะแนนสอบนะเพราะคะแนนเก็บแต่ไม่เป็นไรครับผมเมื่อคุณถามมาก็จะมีคำตอบให้ผมก็ได้ไปทำการถามกับคนที่เขานั้นน่ะเก่งภาษาอังกฤษมาว่ามันแปลว่าอะไร แต่ก่อนอื่นผมจะต้องขอบอกก่อนนะว่า ผมจะไม่ได้แปลมาแบบว่าตรงตัวตามตัวที่เขาเขียนขึ้นมาเป๊ะๆแต่จะมีการแทรกนั่นแทรกนี่แทรกนู่นหน่อยเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับผมโดยภาพแรกนะครับผมเขาก็จะพูดประมาณว่าเนี่ยถ้าคุณนั่นน่ะไม่สามารถที่จะละหมาดได้ครบ5เวลาเนี่ยคุณลองอ่านนี้เลยถ้าคุณไม่สามารถที่จะละหมาดได้ครบ5เวลาต่อวันเนี่ยคุณมาอ่านสิ่งนี้ดูแทนที่คุณจะคิดว่าการละหมาด5เวลาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคุณหรือว่ามันเป็นคำสั่งที่คุณนั้นน่ะจะต้องแบบว่าทำมันก็เลยจะทำให้คุณนั้นน่ะไม่อยากละหมาดคุณลองเปลี่ยนแนวคิดไหมลองเปลี่ยนความคิดดูสิแทนที่คุณจะคิดว่าไอการละหมาด5เวลาเนี่ยมันเป็นข้อบังคับหรือว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณน่ะให้คุณคิดว่าการละหมาด5เวลาเนี่ยมันเป็นการที่จะนำคุณน่ะออกไปจากความเครียดหรือว่าความกดดันความวิตกความกังวลที่โลกใบนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาให้คุณเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นน่ะสามารถใช้เวลาส่วนตัวของคุณเนี่ยปรับจูนตัวของคุณเนี่ยให้คุณนั้นน่ะเข้ามาอยู่ในศูนย์กลางของตัวของคุณเองแล้วก็จัดการกับระบบความคิดของคุณได้นี่คือช่วงเวลาที่มันพิเศษมากๆที่จะไม่มีใครนั้นน่ะมายุ่งวุ่นวายกับคุณโลกภายนอกนั้นน่ะจะไม่เข้ามายุ่งกับคุณมันเหมือนจะเป็นเวลาส่วนตัวของคุณที่คุณนั้นน่ะจะมีเวลาส่วนตัวของคุณบนโลกใบนี้ที่มันยุ่งยากวุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงความจริงก็คือโลกใบเนี่ยมันสร้างภาระความกดดันความเครียดต่างๆนานาเนี่ยให้กับตัวเราและการละหมาดเนี่ยมันจะสามารถช่วยบรรเทาได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อโลกใบนี้เนี่ยมันพาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระความเครียดความกดดันอะไรเนี่ยเข้ามาเราก็หันหน้าเข้าสู่การละหมาดและเมื่อเราใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาหาตัวเราเนี่ยเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวของเราเองได้และเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพระผู้เป็นเจ้าได้เช่นกันแบบอัตโนมัติไปเลยหาโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมไม่ได้แปลตรงตัวที่เขาเขียนไว้นะมันจะได้มีอรรถรสเพิ่มมากขึ้นก็สาเหตุที่มีคนแชร์โพสต์นี้เยอะนะครับมันก็เป็นการที่แบบว่าให้มุมมองสำหรับคนที่คิดว่าการละหมาด5เวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่ายุ่งยากหรือว่ามันเป็นความกดดันเป็นข้อบังคับเป็นภาระเป็นหน้าที่ที่มันหนักอึ้งก็เพียงแค่ให้เรานั้นลองเปลี่ยนมุมมองที่เรามองต่อสิ่งนั้นเนี่ยออกไปในโลกใบนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมองไปในทางที่ดีหรือว่าในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและก็ความคิดความรู้สึกของตัวเราเองนะครับอย่างตัวผมเองที่ทุกวันนี้เนี่ยเข้าใจในเรื่องของศาสนามากขึ้นแล้วก็อยู่ในแนวทางของอิสลามมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเพราะการเปลี่ยนมุมมองและก็การมองมุมมองที่เรานั้นนะพยายามที่จะเข้าใจศาสนาพยายามที่จะเรียนรู้ศาสนาแล้วก็ปรับจูนตัวของเราเองนั้นนะให้อยู่ในหลักศาสนา แทนที่เรานั้นจะใช้ความสุขความสบายความต้องการของเราเนี่ยเพื่อเป็นแกนกลางให้เราเนี่ยดำรงชีวิตแล้วก็หาความสุขในโลกใบนี้ด้วยกับการที่อยากจะทำอะไรก็ได้อยากจะเป็นอะไรก็ได้ผมก็เลยได้เปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยถ้าเราเอาศาสนาเนี่ยเป็นตัวตั้งและเราลองปรับชีวิตของเราเนี่ยให้มันอยู่ในแนวทางของหลักศาสนาเพราะยังไงแล้วชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันก็จะต้องหนีความตายไม่พ้นอยู่ดีสุดท้ายแล้วโลกใบนี้มันก็เป็นเหมือนแค่ทางผ่านที่มีกฎระเบียบความสุขและก็ความสบายของมนุษย์เนี่ยเป็นที่ตั้งกฎหมายอะไรเนี่ยมนุษย์ก็ออกแบบมาเพื่อให้เอื้ออำนวยต่อตนเองและสิ่งที่ตนเองต้องการแต่ถ้าหากว่าเรานั้นยึดมั่นว่าโลกนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้นและจุดมุ่งหมายของเราอ่ะมันคือโลกหน้าเราก็จะต้องปรับจูนตัวของเราเนี่ยเพื่อให้ตรงกฎเกณฑ์กฎระเบียบของผู้ที่เป็นเจ้าของโลกหน้าด้วยเหตุนั้นเองการปรับเปลี่ยนมุมมองเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่รู้สึกว่าการเป็นอิสลามหรือว่ามุสลิมเนี่ยมันเป็นการขัดความสุขหรือว่าขัดใจขัดอารมณ์ขัดความคิดขัดอิสรภาพอะไรเลยจนสุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่เราเป็นอิสลามหรือว่ามุสลิมเนี่ยที่จะต้องเคร่งกว่าคนอื่นทำตามหลักศาสนามากกว่าคนอื่นมีอิสรภาพมีเสรีภาพในการทำนั่นทำนี่ทำนู่นน้อยกว่าคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายชีวิตก็ยังหาความสุขได้อยู่ดีตอนนี้ชีวิตก็ happy มากนั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลของรูปภาพนั้นน่ะเขาก็พยายามจะสื่อให้เห็นว่าการละหมาด5เวลาเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้นะแต่ถ้าหากว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ลองเปลี่ยนมุมมองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดูสิอ่ะก็ประมาณเท่านั้นครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ